AIS โชกี้โชกี้ครีมรสช็อกโกแลตผลิตภัณฑ์เบบี้ไมล์เฮลตี้พลัส
Kidzaaa The Audition เราได้ชมความสามารถจากเด็กซ่ามากมายหลายคน แต่ใครจะรู้ว่าความสามารถเหล่านั้น ได้ถูกผลักดันด้วยสองมือและหนึ่งหัวใจ จากผู้ที่มีนามว่าคุณแม่นั่นเองนะครับ
คำเตือน อีก100 เมตรถึงเขตอันตราย
แข็งแรงมากอ่ะ
อึ้งกันทั้งสตูเลยครับ
การนะครับผม โอ้โหโอ้โห
ลีลาของน้องละเขาเล่นเอาครูซ่าขยับจังหวะตามไปด้วยเลยฮะ
แข็งแรงมาก
ยังกระหลุดมาจาก MV เกาหลีนะ
ตามเลยอ่ะตั้งแต่แรกคือน้องนี่เต้นแบบแข็งแรงมากอ่ะ
แข็งแรงมากเนาะพี่รอด
ชอบ character
คุณรอดว่าไงครับผม
เขาเรียกว่ามีทักษะการเต้น
ครับ
แล้วก็มีแรงแบบฮึดเลย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บคือแต่ละ
แล้วก็มีท่า
จังหวะที่ถูกต้องเลย
มีท่ายากด้วย
คุณเราทำท่าแรกได้นะ
ไม่เชื่อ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 
ก็ไม่เคยเชื่ออะไรเลยไอ้นี่ทำพร้อมกัน
ทำพร้อมกันดูแลกระดูกกระเดี่ยวตัวเองด้วย ไหนไหนหนึ่งสองสาม
ว้าวไม่น่าเชื่อครับลีลาของคุณศรีพันธ์
เก่งอ่ะเอาเก่ง
ไหนไหนไหนขอดูอีกทีขอดูอีกทีขอดูอีกที
เฮ้ยแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่จับภาพไว้อ่ะขอดู
จับไม่ทันจับไม่ทันตากล้องไม่ทันขออีกหนึ่งที
เดี๋ยว
อะไร
อย่านึกว่าทำได้คนเดียว
มายอมกันที่ไหนครับ
เร็วป้า อย่าเอาหัวดิ
ทำไมอ่ะ
คือจะพูดยังไงให้เห็นภาพคือว่าเป็นการเต้นที่แบบรสนิยมดีอ่ะเข้าใจป่ะ
คือเต้นแบบเราจะเห็นแบบเต้นแบบใส่บางทีอาจจะใส่ท่าเยอะไปนิดนึงที่ดูเกินวัยแต่นี่คือเต้นคือแบบเป็นแดนเซอร์ที่แข็งแรงเต้นแบบเป็นท่าแบบ professional มากคือปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้
แล้วแม่หน่อยไปคิดว่าน้องเขาแตกต่างกับแม่มันเห็นแค่ look ภายนอกจิตใจแม่เขาทันสมัยนะถึงแม่เขาจะใส่ลูกประคำมา ลูกประคำ
เอาไว้เอาเป็นธรรมะขโมยฮะเดี๋ยวไว้ปั้นนิดนึงค่ะ
คุณแม่ใส่ลูกประคำแต่ลูกมาสาย dance แบบว่าโอ้โห innovation
เห็นลูกเนี่ยมาเต้นแบบเนี้ยตอนแรกเนี่ยมีต่อต้านไหมว่าทำไมลูกไม่เรียนรำหรือว่าทำไมลูกไม่ทำอย่างอื่น
เขาเอาทุกอย่างค่ะ รำที่โรงเรียนวัฒนาเขาก็เรียนด้วยค่ะ
อ๋อ รู้ไหมอีกอย่างหนึ่งว่าอุปกรณ์ประกอบเนี่ยที่บ้านทำกันเองเหรอคะ
ก็คือช่วยกันทำด้วยอะค่ะ แล้ว
ทำยังไงอะคะ
พวกนี้ทำกันเองหมดเลย
ให้น้องๆที่ทำงานช่วยกันอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
อ๋อมาห่อช่วยกันห่อ ช่วยกันห่อ
เอ้ามีโชว์สองครับแถมจากออก้าเป็นโชว์ตีลังกาจากที่สูงไม่ใช้สลิงไม่ใช้ตัวแสดงแทนไม่ใช้ stand-in ด้วยครับเล่นจริงเจ็บจริงแต่นั่งนิ่งเก็บอาการครับรอครูซ่าว่าจะเลือกออก้าเข้ารอบด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ครูซ่าครับเลือกหรือไม่เลือกน้องจัสมินครับ
เลือกหรือไม่เลือกครับกับน้องจัสมิน เรียกได้ว่าอุปกรณ์ประกอบฉากทั้งหมดนะครับเป็นแรงงานจากที่บ้านของคุณแม่นั่นเองครับเลือกหรือไม่เลือก ผมชอบลีลาตอนน้องเขาเปิดตัวทะลุกำแพงมากแล้วโอ้โห น้องจัสมินว่าที่ซุปตาคนต่อไป ผมชอบลีลาครูซ่าตอนเลือกน้องมากๆครับลังกาลงมาจากที่สูงเลยครับผม
เราไปพบกับความแสบด้วยความซ่า kidzaaa คนต่อไปเลยครับน้องเจนนี่ ว้าวสวัสดีครับงั้นแนะนำตัวเลยครับผม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเจนนี่หนูอายุ6 ขวบ
หนูเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ครึ่งอะไรคะ
บาเรน
บาเรนอย่างนี้น้องเจนนี่สามารถพูดภาษาบาเรนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นับ1 ถึง 10ภาษาบาเรน
1 2
1 2 3 4 5
เราเข้าใจแล้วน้องเขาหมายถึงว่าถ้ายืนอยู่ในประเทศบาเรนเรียนอยู่ในโรงเรียนอินเตอร์ก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหมือนกันครับผม
คุณแม่อายุเท่าไหร่คะขอโทษค่ะ
เอาอีกหนึ่งโชว์ลังกาหน้าจากออก้าครับฟาดพื้นเต็มเต็ม
เมื่อกี้ไม่ทันมองพี่เปิ้ลหมั่นไส้อะไรลูกตัวเองป่ะครับ
นั่งลงเอง
ลูกผมหน้าฟาดพื้นจนบานไปหมดแล้ว
ครับผมเป็นเด็กที่ดีมากวันนี้จะมาโชว์อะไรคะ
YMCA ค่ะ
พร้อมไหมคะ พร้อมเนาะอ่ะงั้นพี่มิกยกเวทีให้เลยนะ
เชียร์ลีดเดอร์สาวสุดยอดเลยครับ
มาก แต่เราจะไม่ให้โชว์แต่เพียงเท่านี้ มานี่เลยครับ มาทั้งคู่เลย มา เราเปิดโอกาสให้โชว์แล้ว โชว์เต็มที่ เอาเพลงมา
งานเข้าคุณแม่ครับวันนี้โชว์คู่เลยฮะ
เดี๋ยวนะคุณแม่ คือเจนนี่เนี่ยเพลงนี้เจนนี่ก็ไม่น่าจะรู้จัก
ครับ
คือคุณแม่ยัดเยียดลูกใช่ไหมคะ
เอาเลย จริงๆตอนจบมีกางขานะ
เอากางขาหน่อยครับ
จริง
มา
โอ้คณะเอาอย่าง
ตีลังกา
โอ้ โห
ตีลังกาได้ไหมครับนี่ดูพี่ออดูพี่ออ1 2 3พร้อมกันปึ๊บ โอ้โหเก่งมากทุกคนเลยเก่งมาก
สรุปแล้วครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องเจนนี่ครับผม เลือกหรือไม่เลือก
เลือกหรือไม่เลือกครับกับความสามารถของเชียร์ลีดเดอร์สาวคนนี้โอ้ครูซ่า
มาพบกับ kidzaaa คนต่อไปนะครับ ชื่อเหมือนผมเป๊ะเลยขอเสียงปรบมือกับน้องมิกกี้
เย้
เย้โอ้โห ตรงนี้นะครับผม วันนี้จะมาโชว์อะไรครับมิกกี้
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก
พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วโชว์เลยนะ โอเคขอเสียงปรบมือให้กับน้องมิกกี้
ต่อไปจะเป็นโชว์การลอกการบ้านจากคุณแม่นะครับ สังเกตน้องมิกกี้ดีครับลีลาทั้งหมดนี่ลอกมาจากคุณแม่แบบสำเนาถูกต้องเลยฮะ เพิ่มรสชาติของโชว์ด้วย cover dance อีก2หนุ่มหล่อครับกับฝาแฝดของเรา
โอ้โห นี่ ยอด Yes sir very good yeah สนุกสนานมากพอเราลองฟังคำตัดสินเลยดีไหมครับ มาครับสรุปแล้วครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องมิก
เลือกหรือไม่เลือกครับครูซ่ากับน้องมิกกี้คนนี้ครับ ลีลาของวัวน้อยท่อครูซ่า
ว่าไม่เลือกนะครับงั้นเรามาสนุกกันต่อกับ kidzaaa คนต่อไปนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องวุ้นเนี่ยโอ้โห น้องวุ้นครับเชิญค่ะวันนี้จะมาโชว์ความสามารถอะไรคะ
เล่านิทานค่ะ
นี่มาชุดนี้เล่านิทานเรื่องอะไรคะ
เทวดากับชายตัดฟืนค่ะ
คุณแม่พร้อมไหมครับคุณแม่มาช่วยน้องใช่ไหมครับงั้นคุณแม่เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะคุณแม่
ชายตัดฟืนยืนฮือฮือฮือร้องไห้ขวานตกลงน้ำทำไง ทำไง
เอ้ามี switching costume กันตรงนี้แบบสดๆเลยครับจากคุณแม่ กลายเป็นเทวดาแล้วครับผม
เทวดาถามว่าหนุ่มน้อยมานั่งเศร้าสร้อยเป็นเพราะเหตุใด
เอาละครับเปลี่ยนกลับไปเป็นชาวนา
ก้มหัวตอบว่าก็ขวานของข้าตกน้ำหายไป
แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นเทวดาครับเล่นสองบทในคนเดียวเลยครับ
เทวดา กระโดดลงน้ำ
ไปอีก
ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
ชดาหล่น
ว่ายน้ำ หมวกหลุดไม่ได้
ชดาก็ห่วงบทก็ห่วงครับดูครับว่าน้องเขาจะไปยังไงครับ
เดี๋ยวขวานจะเฉาะหัวตัวเองแล้ว
ได้ขวานด้ามใหญ่ เรื่องราวกำลังสนุกเลยใช่ไหมคะ ชายตัดฟืนจะได้ขวานคืนหรือเปล่า ท่านคณะกรรมการแสนใจดี ให้น้องวุ้นได้ไปต่อด้วยนะคะ
มีทำเสียงเซ็กซี่ด้วยครับอ้อนขอกรรมการครับ
ครับผมขนาดเสียงแหบทำไมเสียงถึงแหบครับคุณแม่
หนูไม่สบาย
หนูไม่สบายเหรอคะ
เก่งมาก
นี่นางเอก
แล้วก็ใจสู้อ่ะ
ใช่เขามีความพยายามที่แบบ
ผมว่านี่เรียกว่าสปิริตสุดยอด
น้องพวกเราเนาะสุดยอด
คุณแม่เล่นดีมากครับผมจังหวะการเปลี่ยนเสื้อดีเหลือเกิน
เดี๋ยวครับพี่มิกคุณแม่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับผม
เลือกว่าสรุปแล้วครูซ่า เลือกน้องวุ้น หรือไม่เลือกครับ
ครูซ่าครับถ้าอยากฟังนิทานให้จบผมว่าต้องเลือกน้องวุ้นเข้ารอบนะครับไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้เห็นขวานอีก2อันนะครับท่อครูซ่า
จริงๆจำบทได้แค่นี้เนี่ยยากมากแล้วนะคะเก่งมากนะเรื่องจำเนี่ยตบมือให้แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าฝึกอีกหน่อยลองเพิ่มเสียงหน่อยดีไหมคะ นะคะ โอเค
ครูร้อนครับ
ก็มีโอกาสหน้าอายุแค่5 ขวบเองผมว่าคราวหน้าเนี่ยต้องเก่งแน่นอน
ขอเสียงปรบมือกับน้องวุ้นครับผม
แม้ว่าแม่หลายคนจะไม่ได้ออกมาโชว์กับน้องๆนะครับแต่เรารู้เลยว่าเบื้องหลังนั้นไม่มีใครที่ไหนจะดูแลใกล้ชิดพวกเขาไปมากกว่าคุณแม่นั่นเองครับ
ไปพบกับ KidZaa หนุ่มหล่อคนต่อไปของเราเลยนะครับน้องเจได
หนุ่มหล่อสดใสกับน้องเจไดครับ
จะได้อยากจะให้มานั่งตรงทีวีตรงเนี้ย
แม่มีบังคับด้วยครับ
เชิญคุณแม่นั่งครับผม
ขออนุญาตคุณแม่ย้าย location นะ
สวัสดีครับ
นี่
ผมชื่อน้องเจได อายุ3 ขวบ วันนี้ผมจะบอกวิธีทำให้ร่างกายแข็งแรง เยอะๆกินตักมากๆแล้วอย่าลืมออกกำลังกายและขี่จักรยานนะคะ
มาวิธีการบอกคุณที่รักให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
คนนี้ตั้งใจมากเลย
นี่ไหม นี่
แบบนี้
อ๋อแบบนี้อ๋อไปปาดเพื่อนหน่อย
ลีลาการโชว์การปั่นจักรยานของน้องเจไดครับ
อะไรครับ
จบแล้วค่ะ
โอ้ เอาละครับ
ยังเสียวเลยอ่ะ อุ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะมีโชว์ผาดโผนขนาดนี้
ว้าย
อัญญา
นี่กับความน่ารักสดใสกับน้องอัญญาครับ
มาตรงนี้เลยค่ะอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ4ค่ะ
อายุ4 years ขวบครับผม
4 ขวบนั่นเองครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องอัญญา
อัญญามณี
น่าเช็ด เช็ด เช็ด
ลีลา rock and roll ของผมน่ารักมากครับดูจากกีตาร์ไว้ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดแปะสติกเกอร์ด้วยครับผม
นี่เป็นสาวนัก rock and roll
ถามทีมงานนิดนึงฮะอันนี้เป็นโชว์ของน้องมังกรหรือพี่ชายน้องมังกรกันแน่ครับ รู้สึกจะจัดหนักกว่าน้องนะฮะ คุณ
น้องมังกรที่เต้นท่ามังกือไม่คิด ชื่ออะไรฮะ
คุณแม่กับญาติญาติต่างพามาช่วยกันเชียร์ให้กำลังใจเลยครับ
ครูซ่าครับครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกครับผม
เลือกหรือไม่เลือกครับท่อครูซ่า
เลือกนะครับ
การแสดงความสามารถต่อหน้าคนเยอะๆ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะความตื่นเต้นสามารถเปลี่ยนเด็กร่าเริง สนุกสนาน ให้ประหม่าจนเสียน้ำตาเอาง่ายๆนะครับ เหมือนกับน้องนาตานี่ครับ
น้องตื่นเต้นค่อนข้างเยอะเลย แต่เมื่อวานเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สู้ไหมคะ สู้
แต่ไม่มีกำลังใจไหนจะดีไปกว่ากำลังใจจากคุณแม่ครับ ที่คอยอยู่เบื้องหลังทุกพัฒนาการ ทุกความต้องการของลูก และคุณแม่น้องนาตาก็ปลอบโยนสร้างกำลังใจจนน้องนาตา พร้อมที่จะโชว์ให้กับคุณผู้ชมได้ชมแล้วล่ะครับ
งั้นเราไปพบกับ Kidzaaa สาวสวยคนต่อไปของเราเลยครับน้องนาตา
ความว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้
สำเนาถูกต้องครับกับความสวยของน้องนาตา
สดใสมากเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยเก่งมากแต่มีความสุขหรือเปล่าคะในการได้โชว์เมื่อกี้
มี
ดีมากครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องนาตาครับผม
เลือกหรือไม่เลือกครับกับความน่ารักสดใสกับสาวสวยที่ชื่อน้องนาตาคนนี้ครับ ครูซ่า ชอครูซ่า
โอ้แหม
ขอบคุณความรักของคุณแม่นะครับที่ทำให้น้องนาตาก้าวผ่านอุปสรรคเล็กๆในใจ เพื่อสะสมเป็นประสบการณ์ไปใช้ในอนาคตครับ
คุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าแม่คือคนสำคัญที่จะอยู่เคียงข้างลูกเสมอ และเรายังมีโชว์แม่ลูกและยายเรียกได้ว่า3 generation ในหนึ่งเดียว และท้ายรายการพลาดไม่ได้กับโชว์พิเศษสำหรับคุณแม่ทั่วประเทศ จากเด็กๆ Kidzaaa ที่ผ่านเข้ารอบสักครู่เดียวครับ